Speed เก็บ เก็บอีก speed หมดช้าช้า speed หมดเร็วมากคนเอ้ยผ่านไหม
โดดดิ
ที่หนึ่งไหมที่หนึ่งไหมที่หนึ่งชัวร์ที่หนึ่งชัวร์เฮ้ยที่หนึ่ง โอเคสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming นะก็ไร
วันนี้
มีด่านใหม่เข้ามา
คู่หูสุดซิ่งครับ
ส่วนคนที่เล่นด่านนั้นแล้วก็มาตรงนี้ก็นี่ครับบัตรสร้างห้องใหม่ผมได้มาแล้วสี่ใบใบแต่ยังไม่หลักตอนนี
ก็คือ้ช่วงนี้ครับมีบัตรสร้างห้องด้วย ภารกิจก็คือลงเล่น ห้า เกม สิบ เกม หรือว่าลงเล่น ยี่สิบ เกมก็ได้ตัวนี้ไปเลยนี่
สัตว์เลี้ยงโลโบ
โรโบ
แต่ถ้าทุกคนอยากได้ skin มันด้วยถ้าทุกคนไปเล่นด่านอันด่านมานะครับก็จะได้กล่องนี้มาด้วย โลลับกับ skin ด้วย
อืม
ซึ่งออกอะโคตรแต่ง่าย
อืม
ขอดู status ออกดิโอ้
แล้วก็ได้บัตรสร้างห้องด้วยนะ อย่าลืมมาเล่นกัน แต่วันนี้ครับ วันฮาโลวีน เดี๋ยวไปดูสรุปภารกิจฮาโลวีนนะครับ ตอนนี้เตอร์ก็สะสมมาได้
นี่
สิบแปด โทเค็น อ้าว จะแลกกันไหนดี แลกโชว์เลย
อย่างแรกผมเลือกอันนี้ก่อนละกัน
อ้าวแลกเสื้อ ฮาโลวีน
เป็น มัมมี่ นะครับของข้างนอกมันเป็นแบบมัมมี่นะแต่พอเข้าไปมันเป็นมัมมี่อีกแล้ว
อ่า
เฟิร์บโอเค เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเคแล้วปวกฟักทองโอ้อ๋อเฮ้ยโอ้โหเขามันมีเวลด้วย
อืม อ้าว นี่มีเวลด้วยนะ แล้วนี่มามี่ก็มีเวล
เฮ้ย
นี่หัวเวลสาม
โอ้โหนี่ของจริงครับพี่ชอง
อ๋อ หัวมีเวลนะครับ
เออเอาหัวนี้ดีกว่ามันมีเวลเท่กว่า
บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม
แต่ชอบหัวนี้อันเนี้ยเท่
เออ โอเคเท่นะ อย่าลืมมาแลกกันนะครับ นี่เท่กว่าที่คิด อันนี้หมวกหนึ่ง
ใช่แล้วแต่แล้วก็เลยนี่ได้ใหม่นี่
นานไหม เราต้องเลือกคู่หูก่อนนะว่าเราจะใช้คู่หูตัวไหนนะครับ ก่อนจะไปเล่น
ซึ่งผมจะใช้โลโบนี่แหละโลโบโลโบ
แต่ไม่มีผลกับ skill นะ
ต้องใช้กันผิวของเราเองนะเรื่องมาก่อน
โอเค ไป
ไป เสียงอะไรก็บอกรอดเนี่ย
คู่หูสุดซิ่ง
นี่ นี่
วิ่งกระโดดและหลบหลีกเพื่อน
นี่โอ้โหด่านนี้ผมบอกแล้ว ผมผมไม่ชอบตรงกระทะเลยแบบมันตกเป็นยุงเลย ส่วนด่านนี้ก็วิ่งไปสวัสดีโลโบ เริ่มแมป
เรามีคนใช้โลโวเหมือนเรา
เป็นแมปนี้นะเราได้แบบนี้นี่ เราก่อน สามสองหนึ่งศูนย์ไปไปไปวิ่ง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  ข้างหน้าน่าจะง่ายนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอย่างนี้ไม่โดน วู้เมื่อกี้มีใครโดนตบไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเวลาด้วยนะ ช้าทั้งหมดเวลาก็ตายเหมือนเดิมนะครับต้องไปเร็วๆอ้าวตกมาซะงั้น
โอ้โหโดนตบ วิ่งไปยาวๆวิ่งไปยาวๆโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยผ่านผ่านโอ้ผ่าน โอเคผ่านอีกแล้ว ข้างหน้าเราอุ้ยเกือบไม่ผ่านส่วนนี้ก็วิ่งมาอย่างนี้วิ่งอย่างนี้พอผ่านอยู่ เอ้ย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 ใหญ่ๆนะอุ้ยหลักไว้บัดเอ้ยด่านนี้อึ๊บ อึ๊บ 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 อุ้ยเอ้ย
อ้าวตาย
เวลาเขาให้มันน้อยเกิน อึ๊บโอเคนี่ตอนนี้เดี๋ยวนะให้ไปพัดนี้ออกไปก่อน ฟึบโอเคอย่างนี้ไม่โดนตบ บีอันนึงเหรอเอ้ยเกือบโดนเมื่อกี้เกือบโดน ผ่านแล้วก็ผ่านแล้วอึ๊บ กระโดด
โอเคผ่าน
ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านอีกแค่ด่านเดียวอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้ว อึ๊บเฮ้ยมาแล้ว เย้
เอ้ชนะ ที่สาม
นี่ครับ นี่เราสามารถไปดูคนอื่นได้เวลาได้เอาชนะเอา อันนี้นี่นกก็ผ่านแล้วให้กำลังใจน้องหน่อย นกจะตายไหม เวลาเหลือแค่สามสิบวิไปเลย ถึงวันนี้นก เฮ้ยนกผ่านไหมเอ้ยเหมือนนกผ่านนะโอ้ไม่ผ่านละสามคนเลย นี่นกผ่านแล้ว
เหลืออีกสิบเก้าคนนะรอเพื่อนก่อน
โอ้โห
เราต้องรอให้เล่นครบให้หมดนะ
ตอนนี้มีคนผ่านแล้วเก้าคน เมนี่นะ เอาโอ้ยอ้าวนกโดนปิ้วอ้าวจบเกมเวลาหนึ่ง
ก็ได้สิบห้าคะแนน
อุ้ยมีที่สอง สิบห้าคะแนนที่หนึ่งสิบเจ็ดคะแนน
อ่ะมีเกมต่อไปป่ะ
นี่มันมีตั้งสี่เกม
อ่ะเกมที่สองไป
เกมนี้น่าจะไม่ยากสักเท่าไหร่ก็ดูจากทรงไปแล้วไปไปวิ่งไปเลยใหญ่ๆอ่ะเอ้ยโอเคน่าจะใหญ่อย่างนี้ไม่เป็นไร
ระวังเพื่อนด้วยนะครับ
ฮึบ อันนี้โอเค อันนั้นนั่นนั่นโอเคผ่านโอเคผ่านแล้ว เอ้ยไอ้เป้าพวกนี้นี่ก็รบกวนจริงๆอึ๊บ อึ๊บเออไม่ได้กระโดดเนาะเขาว่าเจ้าใครกันอยู่นะโอ้โหน้ำตบ
อืมไม่ระวัง
เอายังดีมันกับตรงนี้ อันนี้โอเค อันนี้โอเคไม่โอเคอยู่
นิดเดียวนิดเดียว ลองป้ายโอ้ยรอดไปหยุดหยิดนะครับ
นี่
อ้าวขึ้นนี้ได้ <laughs> ไม่ต้องขึ้นนั้นเลย
ใช่แล้ว
ขึ้นนี้สบายเลย
ส่วนอันนี้ก็ง่ายๆครับจิ๊บจิ๊บอันนี้จิ๊บจิ๊บกระโดดไปก็ได้แล้ว สวัสดีแมวมาเร็วจังตามเมื่อกี้แมวมาไม่เร็วเท่าไหร่ไม่ใช่หรอ แล้วมันมาก่อนโอเคถึงแล้ว อึ๊บ
ลองตกลองตกขึ้นโดดอืม
วิผ่านอีกแล้ว ฟึบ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  ฟึบ อุ้ยกับตาย
นี่ตอนนี้แล้ว
แบบแมวรอก่อนแมวรอก่อนเฮ้ยแมวขึ้นไปได้ไงอ่ะ
แมวรีบนะครับแมวรีบ
นี่อันนี้คือน่าจะเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงอึ๊บ อึ๊บ โอเคเข้าเส้นชัยแล้ว อึ๊บ โอเค
ที่สองชนะ
นี่ไงลิงตามมาติดๆอ้าวมีแมวสองตัวเลยเหรอ เอามา
อ้าวตาย
นี่แพนกวินแพนกวินเฮ้ยแพนกวินได้เข้าเส้นชัยแล้ว อีกหนึ่งนาทีทำไมตานี้ทุกคนเข้ามาเร็วจัง เดี๋ยวแข่งเต้นเนี่ยไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยอย่าไปทางนั้นกันนะโอ้โหเขาไปดัดทางให้กันนะระวังโดนตบนะมันมีการตบด้วยนะ
อ้าวตก
อ่าเป็นไงล่ะมันก็มึนไปเลย อึ๊บชนะ อ่าไม่ทันแล้วถึงจะรีบแค่ไหนก็ไม่ทันแล้วเพราะมันหมดเวลาซะแล้วสิ นี่ที่สองสามสิบสาม ต่อไปด่านอะไร
สามสิบสามแต้ม รอบที่สาม
ด่านนี้ทุกคนมันจะเป็นด่านที่ถ้ามีอะไรใหญ่ ถ้าเราสีฟ้าถ้าเราสีฟ้าเราจะแตะถ้าเราจะลนเราจะลนเออนี่ไงสีฟ้ามันหาย ต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งหนีเอ้ยไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่รอด กระโดดอ่ะตก เอ้ยกระตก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  ตามพี่เสือไปหน่อยพี่เสือ เอาหน่อย อึ๊บ งานนี้ทางนี้
ใครตกตกน้ำก่อนแพ้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อึ๊บ เอ้ยตก
หกเอามาอ่าที่หกนะโอเคสิบสองแต้ม
ที่สี่นี่
มีคะแนนรวมไง คะแนนรวมที่สี่ ตามเมื่อกี้ที่หก
ส่วนตานี้
รอบที่สี่ครับ
อันนี้ตาส่วนอันนี้คือด่านที่ต้องไปเก็บ speed ไปเก็บ speed ได้อยู่ speed ต้องไปเก็บ speed เก็บ speed เลย นี่ speed speed มันคือ speed เก็บอีกเก็บอีก speed หมดเร็วมากครับ อย่าไปอยู่ใกล้ๆมันนะ เฮ้ย โอเค speed เก็บ เก็บอีก speed หมดช้าช้า speed หมดเร็วมากคนไอ้ไอ้นากน้อยอย่าบังสิ วิ่งรีบวิ่ง ผ่านไหม
โดดดิ
ที่หนึ่งไหมที่หนึ่งไหมที่หนึ่งชัวร์ที่หนึ่งชัวร์เฮ้ยที่หนึ่ง อ่ะนี่ไงน้องเพิ่งมาถึง ที่หนึ่ง
ยี่สิบแต้มดูสถิติมาได้ไหม คะแนนร่วม สุดยอดไปเลยได้ของขวัญมา
ที่หนึ่ง
โอ้ บูย่าครับคะแนนรวมเป็นที่หนึ่งนะครับ หกสิบห้าคะแนน
จากสี่สิบสามไปหกสิบห้าเลย
อืม
ที่สองห่างกับเราแค่ไม่กี่คะแนนแค่สองคะแนนเอง
เอามาดูรางวัลได้รางวัลอะไรบ้าง
นี่ได้กล่องอันนี้มาเพิ่ม
อ้าวเราสุ่มให้ดูนะครับ
ไม่ต้องแปดกล่อง
อืมได้อะไร
ปึ๊บอือหืออือเกลือล้วนๆ
ไม่ได้เลยแล้วก็ไปรับบัตรสร้างห้องให้ดูด้วย นี่นะครับรับบัตรสร้างห้อง
เป็นบัตรสร้างห้องใหม่นะเพิ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือบัตรสร้างห้องอีหยัง
ก็บัตรที่เล่นด้วยกันนี่แหละ บัตรสร้างห้องโหมดใหม่นี่แหละ
รับเลยนะ
อืม
ปั๊บเนี่ยมาแล้ว
นี่รับเลยบัตรสร้างห้องไว้เล่นโหมดใหม่ด้วยกันนะครับ
รับอีก
เดี๋ยวเราไปสร้างให้ได้ใน stream นะ
เก็แล้ว ใครอยากเล่นก็ไปรอใน stream เลยเดี๋ยวผมก็แตกอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ
โหมดใหม่นะครับ
โหมด
คู่หูสุดซิ่ง
วิ่งครับใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นได้สนุกนะ นี่ก็ประมาณมีสี่ด่านทำมีสี่ด่านแต่ละด่านก็ยากนิดนึงนะ
ถ้าชอบก็
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแย่งหนึ่งติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ